ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ในที่สุดโมซาลาห์จ่อเซ็นสัญญาใหม่ลิเวอร์พูลแฟนหงเฮทั้งโลก แฟนลิเวอร์พูลเฮโมฮัมเหม็ดซาลาห์ใกล้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญากับหงแดงเต็มที ขณะที่เฟอร์กิลฟานไดค์ก็มีแนวโน้มดีเช่นกัน ด้านฟาบริโซโรมาโนและพอจอยคอนเฟิร์มตรงกัน เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ถือเป็นข่าวดีที่เหล่าสาวกเดอะค็อปรอคอยมานานเพราะล่าสุดฟาบริโซโรมาโนรวมถึงพอจอยส์ต่างคอนเฟิร์มในทิศทางเดียวกันโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับเฟอร์กิลฟานไดค์จ่อเต็มทีที่จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยอดปีกดาวยิงชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลใกล้ที่จะตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเต็มทีตามรายงานจากฟาบริโซโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาโรมาโนยืนยันเรื่องดังกล่าวผ่าน X โดยระบุว่าการเจรจาตอนนี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับซาลาห์อยู่ในขั้นสุดท้ายแล้ว ส่วนในรายของเฟอร์กิลฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาวดัตช์ก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นกัน โดยสโมสรมีความมั่นใจว่าทั้งสองจะอยู่กับทีมต่อ แต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กขวาจอมบุกสถานการณ์ยังคงเหมือนเดิม โดยกำลังจะย้ายไปเรอัลมาดริดนอกจากนี้พอจอยส์อีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวที่รู้เรื่องวงในหงแดงก็คอนเฟิร์มข่าวนี้เช่นกัน โดยระบุผ่าน X ว่าทั้งซาลาห์และฟานไดค์ต่างใกล้ที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เดวิดออสตินจาก The Athletic รายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์เตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลในระยะเวลา 2 ปี แม้ว่าทั้งคู่จะเหลือสัญญาในปัจจุบันอีกไม่กี่เดือน แต่การเจรจาและการปรับปรุงเงื่อนไขใหม่ก็ประสบความสำเร็จในที่สุด และทำให้พวกเขาจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรลิเวอร์พูลออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี 2027 ดูเหมือนว่าการปรับปรุงเงื่อนไขในสัญญาฉบับล่าสุดจะสามารถที่จะพบกันครึ่งทาง และทั้งซาร่ากับฟานไดค์ก็พอใจในสัญญาล่าสุดที่ถูกยื่นให้พิจารณาอีกด้วย ไม่มีการลดค่าเหนื่อยตามข่าวก่อนหน้านี้ คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญากันในเร็วๆนี้ ด้านคริสบัตคอมจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่าซาร่าได้แจ้งต่อตัวแทนของลีกซาอุดิอาระเบียโปรลีกว่าเขาจะไม่ย้ายไปสโมสรใดๆของพวกเขา และเชื่อกันมานานแล้วว่าพวกเขาจะเป็นตัวเลือกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเขาในกรณีที่เขาออกจากลิเวอร์พูลหลังจากสิ้นสุดสัญญาในอนาคตเท่านั้น ฟาบริโซ โรมาโนอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์กับทางสโมสรลิเวอร์พูลเพิ่มเติม ณ ตอนนี้ข้อตกลงทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นลงแล้วระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลและซาลาห์กับฟานไดค์ และทั้งฟานไดค์กับซาลาห์ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ได้ทุกเมื่อ โดยตอนนี้มีการแลกเปลี่ยนสัญญากันเรียบร้อยแล้ว และอาจจะเสร็จสิ้นเซ็นสัญญาทางการกันในเร็วๆนี้ ซาอุดิอาระเบียสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฟานไดค์และพวกเขาได้ทำการยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตให้กับเขา แต่เขากลับตัดสินใจปฏิเสธมันเพราะเขาต้องการฝากอนาคตไว้กับสโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้น ส่วนโมซาลาห์แม้จะได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียอย่างมากก็ตาม และได้รับข้อเสนอมหาศาลเช่นกัน แต่เขาไม่เคยส่งสัญญาณในการอยากที่จะย้ายไปเล่นที่นั่นเลยแม้แต่นิดคริส บัตคอมจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าความพยายามของสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังทำทุกอย่างทุกวิธีทาง เพื่อทำการรั้งให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาคนสำคัญของพวกเขาให้อยู่กับทีมต่อไปนั้น เป็นความพยายามที่สูญเปล่าอย่างมาก เนื่องจากผู้เล่นตกลงทุกอย่างกับเรอัลมาดริดเอาไว้หมดแล้ว และใจของเขาก็ไปอยู่ที่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอพร้อมค่าเหนื่อยมากมายยังไง มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดที่จะให้ดาวรุ่งรายนี้อยู่กับทีมต่อไปได้อีกแล้ว แม้นี่จะเป็นความผิดหวังที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถที่จะเก็บรักษาเทรนต์อาร์โนลด์ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ แต่การต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์ได้สำเร็จ นั่นก็ทำให้สถานการณ์และบรรยากาศในทีมนั้นดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน มาเซโล เบเนเดตโต นักข่าวสายฟุตบอลอาร์เจนตินารายงานว่า ความสนใจที่ลิเวอร์พูลนั้นมีต่อฟรังโก มาสตันตัวโนปีกดาวรุ่งวัย 17 ปีของลิเวอร์เพลทนั้นเป็นเรื่องจริงแท้และแน่นอนอย่างมาก ตามรายงานระบุว่าหงส์แดงเฝ้าติดตามการพัฒนาและฟอร์มการเล่นของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินา U20 มาตลอดในฤดูกาลนี้ และมีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของมาสตันโตโนอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะเตรียมเปิดการเจรจาเพื่อพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของนักเตะในเดือนมิถุนายนนี้ เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตยืนยันเลียม ดีแลปกองหน้าวัย 22 ปีจากอิปสวิชทาวน์และเจ้าเปโดกองหน้าวัย 23 ปีจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทั้งคู่ไม่ใช่กองหน้าที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่ในเวลานี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวความเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับดีแลปอย่างมากมายเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมได้ยินมานั้นไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตรงตามที่ลิเวอร์พูลต้องการเลยในเวลานี้และเช่นเดียวกันกับเปโดเองก็ด้วยที่มีข่าวลือคล้ายๆกันว่าได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแต่ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริงในตอนนี้ส่วนผู้เล่นที่มีความเป็นไปได้ที่ได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมากที่สุดก็คืออูโก เอกิติเก้ดาวยิงของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตและเขาเป็นชื่อที่โผล่มาบ่อยที่สุดเมื่อผมพูดคุยกับคนอื่นดังนั้นสำหรับผมแล้วผมคิดว่าคงจะยุติธรรมที่จะบอกว่าเขาคือคนที่ควรจับตามองอย่างใกล้ชิดมากที่สุดแล้วสำหรับข่าวที่ลิเวอร์พูลกำลังเชื่อมโยงกับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าในเวลานี้ ร็อบดอสันนักข่าวจาก ESPN เปิดเผยว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าจากนาโปลีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้หงแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางกองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย 26 ปีรายนี้ที่กำลังทำผลงานได้ดีกับการยืมตัวไปที่กาลาตาสรายในฤดูกาลนี้แม้ว่าโอซิมเฮนจะกำลังมองหาโอกาสในการย้ายไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะเขาฝันอยากที่จะเล่นที่นั่นแต่ด้วยค่าเหนื่อยที่เขาได้รับอยู่ที่ 65 ล้านยูโรต่อปีและคาดว่าจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังหักภาษีคืออุปสรรคในการย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เป็นอย่างมาก เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กำลังอยู่ในเส้นทางของการฟื้นฟูร่างกายและยังหวังที่จะลงเล่นได้อีกครั้งในเดือนนี้การที่จะระบุเกมที่แน่นอนว่าเขาพร้อมกลับมาช่วยทีมลิเวอร์พูลได้เมื่อไหร่นั้นยังคงเป็นเรื่องยากที่จะพูดจนถึงตอนนี้เพราะทีมงานการแพทย์จะต้องดูก่อนว่าแบ็คขวาวัย 26 ปีรายนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วเทรนต์อาร์โนจะได้รับการประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนที่เขาจะได้รับอนุญาตให้กลับมาทำการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมในขั้นตอนต่อไปเจมส์ เพียสบอกก่อนหน้านี้ว่าน่าจะกลับมาได้ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับน่าจะกับสเปอร์ไม่ก็เชลซีนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าจอห์นอันดริดตำนานนักเตะลิเวอร์พูลออกโรงแนะอาร์เนอร์นายใหญ่หงแดงว่าควรที่จะให้โอกาสแก่เฟเดริโกเคียซ่าและฮาวิเอลเลียตสองนักเตะสำรองของทีมมากกว่านี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากทั้งคู่ก็คือเมื่อพวกเขาถูกส่งลงมาในสนามเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลมักที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนว่าอาร์เนอร์ควรได้รับคำชื่นชมในการปรับแก้ไขการเล่นในระหว่างเกมแต่หากผู้เล่นเหล่านั้นมีประสิทธิภาพมากพอและเราก็เห็นกันแล้วว่าเคียซ่าและเอลเลียตมีความสามารถบางอย่างที่จะทำแบบนั้นเกมรุกของลิเวอร์พูลไร้ประสิทธิภาพอย่างมากในเวลานี้และในความคิดของผมอาร์เนอร์ควรให้โอกาสแก่เคียซ่าลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าไปเลยเขาน่าจะไม่แย่ไปกว่าตัวเลือกที่ทีมมีอยู่ในตอนนี้อย่างแน่นอนก็ถือว่าน่าสนใจเลยเพราะเคียซ่าเองก็มีเซนส์ในการยิงประตูที่ดีอีกด้วยเขามักที่จะชอบหาช่องและพื้นที่ในการยิงประตูได้เสมอแม้ในเวลาไม่กี่นาทีในสนาม แต่ก็มักที่จะมีโอกาส 2-3 ครั้งเลยทีเดียวในตำแหน่งเบอร์ 9 เองก็น่าสนใจเลยนะครับ เอางั้นเลยฮามันเชียร์แมนยูและเชลซีคว้าแข้งลิเวอร์พูลดิตมาฮามันอดีตกองกลางลิเวอร์พูลออกโรงเชียร์ให้แมนยูเดินหน้าคว้าตัวควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ2ของหงแดงไปเฝ้าเสาแทนอองเดโอนาน่าโกทีมชาติแคเมรูนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เคลเลเฮอร์วัย 26 ปีซอแววอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้โดยมีข่าวกับบอร์นมัธเนื่องจากเป็นแค่ตัวสำรองของอลิสซอนเบเกอร์แถมซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลยังจะได้จอร์จี้มาบดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียมาจากบาเลนเซียอีกด้วย ฮามันที่เวลานี้เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ RTE แสดงความเห็นว่าหากคุณมองไปที่แมนยูและเชลซีพวกเขาเป็นทีมที่ใหญ่กว่าบอร์นมัธและจะยกระดับขึ้นมากหากได้ควีวินเคลเลเฮอร์ไปร่วมทีมบอร์นมัธมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามผมคิดว่าเคลเลเฮอร์คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุด 5 คนในพรีเมียร์ลีกและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการพูดถึงเรื่องมือหนึ่งที่ลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าจะมีหลายทีมทั้งที่นี่และต่างประเทศอยากได้เคลเลเฮอร์ผมคิดว่าเขาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เพราะถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยเขาหลังรับใช้สโมสรมาอย่างยอดเยี่ยมฮามันทิ้งท้าย ปลุกใจตัวเองหนุนลงคลิป AI ตัดต่อเป็นชาวโรมันดาวิน นูนเญซหอกจอมพลังลิเวอร์พูลโพสต์ประหลาดบนโซเชียลลงคลิปวิดีโอเทคโนโลยี AI ตัดต่อตัวเองให้เหมือนรูปปั้นชาวโรมันพร้อมเขียนข้อความปลุกใจเกมล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์หงส์แดงบุกพ่ายฟูแล่ม 3-2 โดยนูนเญซถูกส่งลงสนามนาที 66 ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งฤดูกาลนูนเญซทำไปเพียง 7 ประตู 7 แอสซิสต์จากการลงเล่น 42 นัดทุกรายการจนตกเป็นข่าวเตรียมโดนขายแม้ยังเหลือสัญญาถึง 2028 กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่มีโปรแกรมแข่งภายหลังแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงตกรอบแชมเปี้ยนลีกและนูนเญซอาศัยเวลาว่างโพสต์โซเชียลมันไม่สำคัญว่าผมจะล้มกี่ครั้งสิ่งสำคัญคือผมจะลุกขึ้นมาได้กี่ครั้งกองหน้าอุรุกวัยวัย 25 ปีเขียนลงบัญชีประจำตัว นอกจากข้อความปลุกใจตัวเองแล้วนูนเญซยังลงคลิปขณะกำลังฉลองประตูในสนามสลับกับการใช้ AI ตัดต่อให้เป็นเหมือนรูปปั้นในยุคโรมันอย่างแนบเนียน นูนเญซจะกลับมาช่วยทีมจ่าฝูงของอาร์เนอร์ สล็อตแข่งพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ